แมตช์ที่สามพร้อมแล้วเวลาเดินครับ กับผมเรามาติดตามเกมเจ้ายุทธจักรนักเตะตีนเปล่ากันต่อนะฮะโอ้โห สองแมตช์ก่อนหน้านี้ยังไม่มีทีมไหน เก็บแต้มได้เลยนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ครับสีดำมีจำนวนผู้เล่นหกคนนะฮะ น้อง Google มีภารกิจด่วนต้องรีบกลับก่อนนะฮะ สมาชิกก็เลยเหลือหกคนครับ ตามกติกาเราก็เหลือกี่คนก็เล่นตามนั้นนะฮะ สำหรับน้องผู้กันนะฮะตอนนี้หายเจ็บแล้วนะฟาวครับขึ้นหลัง แมตช์ที่สาม จังหวะนี้ครับเซตอีกทีนึงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ถ้าครบหกแมตช์ไม่มีทีมไหนชนะสอง แมตช์ติดนี่ก็ถือว่า เท่ากันหมดทุกทีมนะ จังหวะนี้ ดำได้ดำได้ มาครับจังหวะนี้ดำยังได้บอล ส่งออกแม่ ยังไม่พร้อมรับไม่ยังไม่พร้อมครับแม่ สีน้ำเงินได้ทุ่ม เอาละครับ เรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับสีฟ้า ขึ้นนำไปก่อนนะฮะเอาละครับ สีดำครับต้องมาวางแผนกันใหม่นะฮะ อือหือ วันนี้โค้ชเก่งมาเยือนสนามเราด้วยนะนี่ฮะ เอส ที เอ็ม Academy ช่วงนี้พักช่วงสงกรานต์นะฮะ เป็นเดือนแห่งครอบครัว
เฮ้ยไปดียิงอย่างเดียวเองขึ้นมาหน่อยมาทวงเวลาเนี่ย
เดี๋ยวปลายเดือนนี้เรามีนัด แก้มือกับ เอส ที เอ็ม Academy นะฮะ ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี อย่าลืมคอยติดตามดูกันด้วยนะฮะ สำหรับแมตช์ที่จะต้องเจอ เอส ที เอ็ม Academy เป็นแมตช์ที่เราต้องแต่งชุดครบทีมนะฮะ อ่าเป็นอีกเลเวลหนึ่งนะฮะสำหรับ เจ้ายุทธจักรนักเตะตีนเปล่าเป็นกิจกรรมภายในที่เราเล่นกันเฉพาะกลุ่มสมาชิกนะฮะสนุกสนุกขำๆกันนะฮะ ไม่ซีเรียสมากแต่มีรางวัลนะฮะนี่ครับ มาแล้วครับสีฟ้า สีดำได้ทุ่มครับ จำนวนผู้เล่นน้อยกว่าหนึ่งคนนะฮะ และก็โดนนำไปหนึ่ง ลูกออกครับ อืม <laughs> ง้างแล้วหลบแล้วนะไม่ไม่พ้นนะ เอาละครับสีดำ ได้บอลไหมสีดำเกี่ยวบอลไม่ติดเกี่ยงกันอีก โอ้โหยังได้ครับคืนหลังครับ สีน้ำเงินครับน้องตินเคลียร์ออกมาก่อน ยิงครับไม่ตรงกรอบครับเหลือเจ็ดนาทีนะครับ โยนออกครับอ่าสีฟ้าได้ทุ่ม เอาแล้วครับแม่จังหวะนี้ ยาวหูเกือบแล้ว ได้ทุ่มครับมาแล้วครับ จังหวะนี้บังได้ไหมอืมดำได้ทุ่มครับ เอาครับจังหวะนี้ถูกสาประตูครับน้องมีนออกมารับได้ก่อน โยนยาวครับ อืม <laughs> โกเล่นครับโก <laughs> บอกบอกโกเล่นกันสองคนไว้เลย ตอนนี้สกอร์หนึ่งศูนย์นะฮะ สีฟ้านำอยู่นะ
ใส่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 ให้หมด
เดี๋ยวแมตช์ต่อไปสีแดงจะได้ลงกับสีฟ้า
เทใส่เลยลูกเทใส่เลย หงายฝากระติกหงายขึ้นเทใส่เลย นี่เอาขวดนี่ขวดนู้นเทใส่เลยลูก ไอ้ขวดให้ตาไปไว้เลย
อือหือ
ตามมากี่ขวดสี่ขวดใส่เลยใส่ให้หมดเลย
ชนะอยู่ต่อนะเจอชนะสองแมตช์ ถือว่า game over นะฮะ
เออเอามดออกดิเอาเอากระติกออกจากมด
นี่ถึงแม้ว่าสีดำจะได้ลงทีหลังนะฮะ แต่ถ้าสีดำแพ้สีดำออกนะฮะสีฟ้าอยู่ต่อเพื่อ ชนะอีกหนึ่งแมตช์เกมจะ over ทันทีนะฮะ อืมแต่ถ้าสีดำตีเสมอเป็นหนึ่งหนึ่งแมตช์ต่อไปก็จะกลายเป็นสีดำได้อยู่ต่อเพื่อเล่นกับสีแดงนะฮะ ก็จะวนไปอีกหนึ่งรอบเท่ากับว่ารอบแรกสามแมตช์ไม่มีทีมไหนสามารถชนะ ได้นะฮะ ก็มีโอกาสอีกหนึ่งรอบอีกสามแมตช์นะฮะ ถ้าอีกสามแมตช์ผลออกมาเหมือนเดิมนะฮะไม่มีทีมไหนชนะสองแมตช์ติดก็ ถือว่า วันนี้ยังไม่มีใครได้แต้มนะ มาลุ้นดูกันครับ อือหือ ทีมไหนชนะมากชนะน้อยเสมอศูนย์ศูนย์เสมอหนึ่งหนึ่งไม่มีผลนะเรานับกันแค่ชนะสองแมตช์ติดเท่านั้นนะ ต่อให้ชนะหนึ่งแมตช์แพ้หนึ่งแมตช์ นะเหมือนกันก็คะแนนก็เท่ากันอยู่ดีนะฮะ เราวัดกันที่ แมตช์ที่มีชนะสองเกมติดนะสองแมตช์ติด ทุ่มมาครับสีดำได้บอลไหม ยังได้อยู่ครับน้ำเงินซัดลูกดีครับโอ้โหลูกนี้กระดอนไม่ออกครับแม่ ไม่ออกนอกสนาม กรงเหล็กนะฮะแต่ออกนอกสนามในการเล่นนะ เอาบอลลงได้ไหมเหลือสามนาทีนะครับ อ่าครับสีฟ้ามีโอกาส เอาละครับแม่ เอ้ยไม่ตรงกรอบครับ ถอยห่างหน่อยครับห่างหน่อยห่างหน่อย ห่างอีกครับห่างอีก เดี๋ยวจับฟาวนะห่างอีก <laughs> นี่ครับ เปิดมาติดครับสีดำได้เก็บบอลได้ครับ ทำชิงออกมาโอ้โหจับบอลไม่อยู่ครับแม่ น้องคิมนะ น้องปินทุ่มครับสีฟ้าได้เล่น พีครับน้องพี หลอกอีกหนึ่งจังหวะอืมไปได้ไหมโอ้โหดำได้ครับ
มาเลยมาเลย
เอาบอลลงสวยครับลูกนี้อืมจะลอดขาไม่ลอดนะฮะ งางลูกนี้ นาทีสุดท้าย สีฟ้านำอยู่ครับ อือหือเคลียร์ออกไปได้ครับ อือหือโหม่งออกนะฮะ เป็นลูกเตะมุมของสีดำครับได้โอกาส จะตีคืนได้ไหม โอ้โหเปิดลูกนี้ออกครับ สีฟ้าได้ทุ่มครับ
เลย ไม่เอ็มแง่
อืม อ่าหมดเวลาสีฟ้าชนะอยู่ต่อนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกแมตช์หนึ่ง แมตช์สุดท้าย ถ้าสีแดงชนะ ถือว่าทุกทีม ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะแต่ถ้าสีฟ้าชนะ ได้ที่หนึ่งแล้วมาดูว่าที่สองจะเป็นใครมาดูตัดสินอีกหนึ่งแมตช์ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม